คือถ้าเราจะขาย Soft Power เราต้องลืมคำว่า Soft Power ด้วย
อืม
ถ้าเรายังท่องคำว่า
อืม
Soft Power Soft Power Soft Power เรากำลัง disempowering ตัวเอง และเรากำลังทำลายเสน่ห์ของตัวเราเอง และเราจะไม่เป็นอย่างที่เราเป็น แต่เราจะเป็นในสิ่งที่เราพยายามจะเป็นหรือสิ่งที่เราอยากจะเป็น นั่นก็คือสิ่งที่ราชการไทยทำมาโดยตลอด ประเด็นที่สองที่อยากจะพูดปูพื้นไว้เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก็คือเวลาที่เราพูดเรื่อง Soft Power เราต้องไม่ลืมคำคาถาอันนี้คือความรักเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้
อืม
เวลาที่พูดเรื่อง Soft Power เนี่ยเราจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า สิ่งแรกที่เราควรจะเลิกทำคือเลิกพยายามจะบอกว่าฉันจะขาย Soft Power เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่าฉันพยายามจะขาย Soft Power เรากำลังมีความอยากจะใช้พลังบังคับคนอื่นให้รักเรา ฉันจะขาย ฉันจะ rebrand ฉันจะแต่งตัวใหม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความพยายามมันเป็น coercive แล้ว พอมันมี coercive ต่อให้มันไม่ใช่อำนาจเผด็จการนะคะ เสน่ห์มันจะ drop ไปเกินครึ่ง เพราะ power จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันไหลจากคนข้างนอกมาหาเรา ไม่ใช่เราไปบอกว่า ดูฉันสิ ชอบฉันสิ ฉันสวยไหม ฉันแต่งตัวใหม่แล้วนะ สวยมากเลยเนี่ย สนใจฉันสักที ดูหนังที่ฉันผลิตสิ ฉันใส่ความเป็นไทยเข้าไปเต็มเลย นี่นักร้องเพลงแรปฉันน่ะเขามีระนาดด้วยนะ เขา
อืม
เป่าขลุ่ยด้วยนะ มันมีความเป็นไทยอยู่ในนั้น คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังคงพยายามอยากให้คนมารักเรามากๆค่ะ เสน่ห์ของเราจะ drop แล้วมัน power มันไม่เกิด เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่อง power อ่ะ อย่างกลับไปเรื่องเดิม power มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นรูปธรรมอ่ะ power มันเป็นสิ่งที่ถ่ายเทไปมาแล้วมันเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง soft power จะเกิดก็ต่อเมื่อ attraction นั้นมันไหลมาที่เรา โดยธรรมชาติ พอ attraction จากทั่วโลกหลั่งไหลมาที่เราโดยที่ไม่มีใครไปบังคับหรือร้องขออะ power มันจะเกิดขึ้นกับเราเองโดยกระแสของการหลั่งไหลถ่ายเท ความรักและความชอบและ attraction ที่มันเกิดขึ้นอะ คืออันแรกคือถ้าเราจะขาย soft power เราต้องลืมคำว่า soft power ด้วย
อืม
ถ้าเรายังท่องคำว่า
อืม
soft power soft power soft power เรากำลัง disempowering ตัวเอง และเรากำลังทำลายเสน่ห์ของตัวเราเอง และเราจะไม่เป็นอย่างที่เราเป็น แต่เราจะเป็นในสิ่งที่เราพยายามจะเป็นหรือสิ่งที่เราอยากจะเป็น นั่นก็คือสิ่งที่ราชการไทยทำมาโดยตลอด และนั่นคือสิ่งที่ไปอยู่ใน World Expo ในศาลาไทยมาตลอดชีวิตความเป็นไทย สิ่งที่เราอยากให้รัฐบาลทำก็คือถ้าวันหนึ่งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยเราชนะได้อำนาจรัฐมาเนี่ยนะคะ สมมติว่าเป็นพรรคเพื่อไทยก็แล้วกัน ก็คือต้องยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากินของประชาชนทั้งหมด
แน่นอน อืม
ตอนนี้ เรามีศักยภาพที่จะทำเบียร์คราฟต์เบียร์ที่ดีที่สุดในโลกได้เนี่ยแค่ปลดอุปสรรคตรงนั้นนะคะสิ่งนี้ก็จะได้รับการปลดปล่อย เราสามารถทำสาเกได้คุณภาพเดียวกับที่ญี่ปุ่นทำได้ไม่ใช่เรื่องยากขอเพียงแต่ว่าอุปสรรคเชิงกฎหมายได้รับการถอดถอนออกไป
อืม
แล้ววันนั้นเราจะ
ได้ยินท่าน ชัยเกษมพูดไหมคุณแขก
ค่ะค่ะ
ท่านชัยเกษมบอกว่า
ฮะ
ค่ะ
ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย อะไรที่ไม่มีกฎหมายห้ามถือว่าทำได้ทุกอย่าง
ใช่
อืม
ส่วนประเทศที่ แบบเราเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีกฎหมายอนุญาตถึงจะทำได้
ใช่
อืม
ไม่อนุญาตก็ทำไม่ได้ไอ้นี่เป็นวิธีการที่มันบล็อก
ใช่ ใช่
creativity ของคนไทย
ใช่แล้ว
อืม
เพราะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีคิดทางกฎหมายใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับเปลี่ยนวิธีคิดทางกฎหมายใหม่ นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาแก้ยังไงต้องเปลี่ยนวิธีคิดอย่างที่ท่านชัยเกษมพูด
ครับ
คือต้องเปลี่ยนแบบที่ท่านชัยเกษมพูดจริงก็คืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับการอนุญาตยกเลิกให้หมดเลย
อืม
ใช่ครับ เปล่าถ้าสมมติว่า
ไม่ต้องอนุญาตอะไรอีกต่อไปแล้ว
เรื่อง บางอย่างเนี่ย นี่ ภาษาอาชญาวิทยาเนี่ยมันมีคำสองคำ คือ mala in se กับ mala prohibita
อืม อื ม
mala in se นี่คือว่าเป็นอาชญากรรมที่เกิดจากความชั่วร้ายในตัวมันเองเช่นฆ่าคนตายปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์อะไรพวกนี้แต่ว่า mala prohibita เนี่ยเช่นว่า ไปผิดข้อห้าม ซึ่งข้อห้ามเราเนี่ยมันก็เยอะขึ้นทุกวันของเก่าไม่เลิกมีของใหม่เพิ่มมาอีก
อืม
ซึ่งอันนี้ mala prohibita เนี่ยบางประเทศไม่ผิดแต่บางประเทศบอกว่าผิด นะฮะ ถ้าแบบว่าอย่าง ถ้าประเทศบางอย่างเนี่ย เราควรจะยกเลิกอย่างเช่นตอนนี้เรื่องของแม้ทั้งของกัญชาก็ยังมีปัญหาที่ทะเลาะไม่จบ นะครับ
อืม
คือเราวันนี้ถ้าเรื่องกัญชาเนี่ยถ้ามีความชัดเจนปุ๊บนี่นะเราจะมีครีเอทีฟของชาวบ้านออกมาเรื่องกัญชาอีกเยอะๆเยอะแยะเลย
ค่ะ
อืม